สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง สะเดิดแล้วครับสะเดิดแล้วด้านในนะครับตอนนี้ บัตรราคา140 บาทนะครับ พี่น้อง เขาพี่ยังขามน้ำมาขอป้องกัน เขาพี่ยังขามน้ำไปขอป้องกัน
เอาของพี่ไงตัวพาไปได้ไหม ของพี่เนี่ยพาไปได้ไหมเนาะ
แม่ป้องมาหันนะ เดี๋ยวหาให้กันเดี๋ยวยังเอาข้างในก่อน
เดี๋ยว มาตลอดเห็น
ไหน
อันบ่แม่นมาตลอดเห็นเขาบ่มาดินี่
มาครับพี่น้อง ตอนนี้ทางด้านในเสด็จแล้วนะครับเสด็จแล้ว เดี๋ยวนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมล้นถึงหลังบิ๊กแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสนามแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้อง เรียบร้อยดีแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยดีแล้วนะครับตอนนี้โค้ช450ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ อ๋อ ครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยกมือมาเห็นบ่ต้องเกรงใจ งานล้างไปมีบ่มีอะไรก็มีมาจากใจสามีอะไรมา มาถึงตอนนี้ละขอมีเฮหน่อยเขาเรียกเขาไป ไปบ้างเถอะได้
เอาเลยครับพี่น้องทีมงานบอลลำบอลนอนเฮานะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ เอ้า ผมนึกว่ามันเจ้ารับไปส่งให้เจ้าหนึ่งเลย เอาเอง รับอีกยังก่อนได้ไหม ไม่ออก ไม่ออกอีหยังเลย ไม่พลาด นะครับพี่น้อง สะเดินแล้วนะครับ สะเดินแล้ว
อย่าลืมไปเบิ่งคายอ้อเด้อ บ่ได้แบบเดียว ทำเดียวอย่างนั้น อย่าเต้นนะ ไอ้ว่าสุดใจ ก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ย่า อย่าให้อย่าด่า ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ยังรักลูกจับมือได้ ที่รักแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย เป็นอะไร ความสุขอีกจะสอง ยังไม่ขอ
ตอนนี้เอฟซีเริ่มเต็มมากเลยแล้วนะครับ
เอาสดสด ขอบคุณมากครับ ความสุขความสนุกสนานจากทีมงาน
จบไปแล้วนะครับ ยกแรก
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากเพลงน้องก้อง ก้องสมุทรลำเพลินโชว์ กับน้องแก้มปนัดดา มาที่น้องเนเน่ครับ ไปที่ทางเจ้ามัน โซเฟีย อันนี้หลานสาวหัวหน้า สำลูกหัวหน้าละ มาทางนี้นางเอกน้อย
นางเอกน้อยจ้ะพ่อ
น้องอลิสาเสียงใส พระเอกพลพลกรเอาพี่น้องอยู่ภาครำนอกครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับสำหรับปีนี้ FC ให้การต้อนรับกับภาพยนตร์เรื่องนี้สุดยอดมากดีใจมากๆแทนหัวหน้าเลยอ่ะมาที่นี่ภาพพี่พน้องจวดต่อ
อ่ะครับพี่น้อง
สร้างสรรค์ของมวล
ตอนนี้เริ่มเต็มแล้วนะครับ อันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง
เราจะเริ่มที่อีกหนึ่งเพลงหนุ่มครับผมส่งงานก่อนแล้วฝากพี่ต้อนน้อง
ก่อนเฮ้ยผม ก่อนประจำเลยเนี่ย สวัสดีครับ ลานุ่มยาโสเด้อมองเศร้าเหงาร้างบ่เป็นวาง สาวมานางเด็กเลี้ยงไปเคียงสู่ผู้วิวา ลาลังน้ำตาน้องแก้มแหนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลากองสมุทรมาสะอื่นได้เห็นจ้องที่ส่องแนม ลาดูพวกเขายิ้มแย้มสิเขาโซ ดอกเดินหนอง หากละน้องแฟนผม ได้จมน้ำทางยืน สวัสดีครับ
ยาวไปพี่น้องยาวไป ขอบคุณกำลังใจหัวใจทุกดวงแฟนๆที่เป็นกำลังใจกับพวกเรา
แนวน้องกันพี่น้อง
อ่ะพี่น้องเสด็จแล้วครับเสด็จแล้วมาพี่น้อง
น้องตาน้องไอ้น้องมองเอาฟังแต่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เรา